วันนี้ครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงการขยายหูนะครับ ทุกคนนี่ขยายหูแบบนี้นะ ขยายหูแบบนี้นะครับ การขยายและขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขยายหูอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ จะมีเป็นโกยครับ โกยขยาย แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการกี่มิลนะครับ โกยแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นสำหรับโกยสำหรับขยายหูนะครับ ทุกคน แล้วก็อันนี้ถ้าสมมติใครยังไม่มีรูนะครับ ทางร้านจะใช้เข็มเจาะให้ก่อนนะครับ เข็มเจาะไปแล้วแบบนี้ สมมุติเจาะเข้าไปจึ๊ก จากนั้นก็ เราก็จะเราก็จะเริ่มขยายไปตั้งแต่สมมติลูกค้าต้องการเป็น สิบสอง มิลนะครับ ประมาณนี้ เราก็จะเจาะเข้าไปเสร็จก็ จากนั้นก็จะใช้ กรวยเล็กนะครับอุ้ย จากนั้นเราจะใช้กรวยเล็กนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ดันจนกว่าจะถึงอันใหญ่แบบนี้นะครับ อ่าแต่ สิบสอง มิลแบบนี้ขยายครั้งแรกแล้วแต่หูนะครับ บางหูก็สามารถทำได้นะครับ บางหูก็ไม่สามารถทำได้ครับ ถ้าขยายครั้งแรกใหญ่เกินหูอาจจะขาดได้นะครับทุกคน สมมุติเราขยายไป สิบสอง ละใส่เข้าไปในหูละปื๊ด ใส่เข้าไปเรียบร้อย จากนั้นเราก็ใช้จิวครับ จิวนี้จะสามารถต่อเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้เลย ปื๊ดเข้าไปแบบนี้นะครับ ทุกคน แล้วมันก็จะใส่จิวไปครับแบบนี้ ขยายหู ถามว่าเจ็บไหมเจ็บนะครับ ทุกคน ค่อนข้างเจ็บมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผมแนะนำขยายใหม่ค่อยๆไปทีละน้อยนะครับ ไม่เกินแปดมิลครับ เพราะว่าถ้าขยายใหญ่ทีเดียวเลยอ่ะ เวลาเราไม่ได้ใส่อะครับ หูจะเป็นรอยฉีกครับ เนี่ยของผมขยายไปทีละน้อยๆครับ มันไม่ได้ใส่มันก็เลยกลมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราขยายใหญ่ไปทีเดียวเลยหูมันจะเป็นรอยฉีกแบบนี้ครับ นี่มันจะติดๆเป็นฉีกแบบนี้นะครับทุกคน โอเคครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับการขยายหู จุ๊บๆผมกันเพียซิ่งบิลลาบองของจริงนะครับ บ๊ายบาย